ชีวิตคนเรามันสั้นนะคะ เวลาอยากทำอะไรอ่ะก็คือทำเลย เพราะว่าถ้ามัวแต่ว่าคิดว่าเราจะสำเร็จไหมเราจะทำได้ไหม สุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำค่ะ ใช่ แล้วเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จจนกว่าเราจะได้ลงมือทำมันจริง ๆ และก็มาถึงตอนนี้ค่ะ พอเราได้ลงมือทำมันแล้วมันก็ work นะ เพราะว่าเราก็ชอบ สวัสดีค่ะ ชื่อเขมมิสราเพียรลิขิตนะคะ ชื่อซัน ตอนนี้ก็เปิด ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ดำ freedive ค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนสอนนางเงือกหรือว่า mermaid ค่ะ เคยเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ ก็คือทำงานทั่วไปทำงานประจำค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่า ไม่ชอบ การทำงานแบบจำเจน่าเบื่ออะไรเงี้ย จริงๆแล้วเรามีความชอบหลายอย่างมาก ก็คือ เราชอบในเรื่องของการเดินทางและการท่องเที่ยว เราถึงได้เรียนสาขานี้มา แต่ว่างานที่เราทำนะตอนนี้มันไม่ตอบโจทย์ มันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อ เราก็เลยแบบออกจากงานประจำมาค่ะ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนอยู่ไม่เฉยอะเราอยากทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆช่วงนั้นน่ะมีการจัดบ้านด้วยนะ แบบว่าเบื่อมาก เปลี่ยนมุมบ้านแทบจะทุกอาทิตย์เลยจนแบบว่าแฟนแบบว่ากลับเข้าห้องมาจำไม่ได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่าเลยเบื้องต้นเลยว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดที่จะเป็นผู้จำหน่ายแบบเนี้ย เพราะว่าเราแค่เป็นคนที่รักสนุกแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบไปอย่างเงี้ยทุกๆกิจกรรมแหละ ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับ ด็อกเตอร์หรือว่าครูโป้นะคะ ขออนุญาตเรียกด็อกเตอร์ละกันเนาะ เราอยากให้ร้านของเรามันออกมาเป็นในรูปแบบไหน ก็คุยไปคุยมาก็สรุปไปว่าซันชอบการแต่งตัวชอบแฟชั่น ชอบการเที่ยวอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับดำน้ำ ก็เลยเป็นคอนเซปต์ของร้านนี้ ร้านนี้ก็คือจะออกเป็นจำหน่ายอุปกรณ์ดำ freedive แล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์ accessory ต่างๆด้วยที่เกี่ยวกับการดำน้ำเกือบครบเลยค่ะ รวมถึง mermaid ด้วย เราอยาก มีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิม ทีนี้เนี่ยมาสนใจ mermaid ได้ยังไง เพราะว่าพี่ว่ามันค่อนข้าง เป็นอะไรที่ผู้หญิงแล้วก็สวยงามด้วย คือดำด้วยสวยงามด้วย พี่ก็เลยได้แบบลองมาศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงนะ การดำ mermaid มันเป็นยังไง มันแต่ละที่มันแตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยได้มามีโอกาสเป็นสถาบันจากทางไต้หวันค่ะ ก็คือ MFI นั่นก็คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมพี่ถึงอยากเป็น mermaid แล้วนอกจากอยากเป็น mermaid พี่ก็อยากเป็นครูสอนด้วย พี่ก็ค่อนข้างมีความมั่นใจระดับหนึ่งคือแบบเราภูมิใจแล้วว่าเราเนี่ยไปลงตู้ไปโชว์ตู้ไปโชว์ที่สิงคโปร์ได้แล้วเนี่ยเรากลับมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย perform ของเราเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมันเป็นเขาเรียกว่า PR ที่ดีเรามีโอกาสได้ไปโชว์ที่สิงคโปร์แล้วนักเรียนก็อาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเรียนกับคุณครูซันเนี่ยก็คือสวยแน่นอนออกมาจะต้องว่ายได้ว่ายเก่งว่ายดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตกต่างจากตอนเป็นพนักงานประจำค่ะณตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ายิ่งเราทำมากเท่าไหร่เราก็จะได้ผลกลับมามากเท่านั้นนะคะ หลักสูตรที่พี่สอนนะคะก็จะเป็นหลักสูตรจากสถาบันของ MFI เนอะซึ่งโรงเรียนของพี่เนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนชื่อ Sea Master Mermaid ประเทศไทยก็คือมีที่เดียวที่ใช้หลักสูตรของสถาบัน MFI ค่ะ พี่ก็จะไม่เน้นหาเซลล์ก็คือเหมือนจะคุยกับลูกค้าเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเลยเหมือนเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ลูกค้าฟังแล้วก็ลูกค้าประทับใจแล้วก็อยากจะซื้อของของเราอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะด้วยความที่เราทำอะไรในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะ มันสื่อไปถึงลูกค้า เหมือนกับว่าเราจริงใจที่จะพูดมันออกมาอธิบายออกมาอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะมั่นใจเชื่อใจเราไว้ใจเรา พระเอกของเราก็จะเป็นแบรนด์นี้เลยค่ะ Dive R จะเป็นแบรนด์นำเข้ามาจากออสเตรเลียนะคะ ต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ซันชอบมากๆ เพราะว่าซันชอบงานอาร์ตด้วย แล้วก็สินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยลายบางลายก็อาจจะมีแค่ 1-2 ใบเท่านั้นในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนดื้อค่ะแล้วก็ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ แล้วได้มาทำในสิ่งที่เรารักแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะมันดีต่อใจอะนะมันไม่ต้องทำตามใครแล้วก็ภายใต้ภาวะความกดดันใดๆของใครนอกจากของตัวเองซึ่งมีความคิดอย่างหนึ่งคือคนเราแบบเหมือนซันชอบการท่องเที่ยวด้วยชีวิตคนเรามันสั้นนะคะเวลาอยากทำอะไรอะก็คือทำเลยเพราะว่าถ้ามัวแต่ว่าคิดว่าเราจะสำเร็จไหมเราจะทำได้ไหมสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำค่ะ ใช่ แล้วเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จจนกว่าเราจะได้ลงมือทำมันจริงๆและก็มาถึงตอนนี้ค่ะพอเราได้ลงมือทำมันแล้วมันก็ work นะเพราะว่าเราก็ชอบ